ครับวันนี้จะพามาดูสาระน่ารู้นะครับที่ลูกค้าถามเข้ามาเยอะนะครับ ว่าตั้งไซส์กระดาษ B4 นะครับกระดาษ B4 นะครับของเครื่อง Advance 40xx หรือ 42xx นะครับว่า จะตั้ง paper size กระดาษเนี่ยเป็น B4 ทำยังไงบ้างนะครับโอเควันนี้ เดี๋ยวให้พี่ออยพามาแนะนำนะครับ
นะครับ ดูนะครับขั้นแรกนะครับ ตัวนี้ ผมใส่กระดาษ B4 ไปแล้วนะครับ อาการก็คือ นี่ ไม่โชว์ไซส์ B4 นะครับ
ไม่โชว์เลยนะครับไม่รู้จักเลยนะครับเครื่องไม่รู้จักครับ
นะครับ เนื่องจาก นะครับ
ตอนนี้
แต่ไซส์อื่นโชว์หมดนะครับ ยกเว้น B4 นะครับ วิธีการ ไปเปิดโหมดนะครับ กดตัวนี้นะครับ setting regis นะครับ28 พร้อมกัน แล้วก็ setting regis อีกทีหนึ่ง เขาว่าโหมด list นะครับโหมด list นะครับ ไปที่System Regis นะครับ ทีหนึ่งแล้วก็เลข2นะครับ จะเป็น level 2นะครับ แล้วกด copy นะครับ option ไปหาคำว่า FNC -SW นะครับ เลื่อน ไปเจอคำว่า B4 use นะครับ ขีด use ตัวนี้ให้เปลี่ยนเป็นเลข1นะครับ ของเดิมอยู่เลข0นะครับ เปลี่ยนเป็นเลข1เพื่อเปิดโหมดการใช้งานนะครับ แล้วกดโอเคนะครับ กลายเป็น1เสร็จปุ๊บ reset ออกนะครับ แล้วทำการปิดเปิดเครื่องใหม่นะครับ แล้วก็จะมาดูกันว่าถาดจะโชว์ B4 ไหมนะครับ การตั้งค่าต่างๆ ต้องทำการปิดเปิดเครื่องใหม่นะครับ ปิดแล้วนะครับ ตัวนี้นะครับ ปิดเครื่องแล้วเปิดเครื่องขึ้นมาแล้วนะครับ เรามาดูกันครับ เข้า copy นะครับ ดูที่ select paper นะครับ นะครับ B4 นะครับ
เรียบร้อยนะครับ
ตรงนี้นะครับ
วิธีการ
นะครับวิธีการตั้งนะครับครับผม
ง่ายๆนะครับ
เดี๋ยวจะมีคลิปใหม่ๆนะครับสาระและรู้ใหม่ๆครับ
เดี๋ยว
เข้ามาสอนอีกเรื่อยๆนะครับ
โอเค
ติดตามทางเพจของ V4 นะครับ YouTube V4 Channel นะครับ ครับผม สวัสดีครับ
เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ